ทำเพลง
โอเค
ผิดอีกแล้ว
ได้ ถ้าเต็ม10ก็เอาไปครึ่งหนึ่งก่อนตอนนี้ ต่อไปกิตติศักดิ์ครับเชิญครับต่อได้เลย
ผมไม่มีนะครู
เกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ กูล้อเล่น
ครับสะอาด
อะไรนะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น แต่ที่คนจะกำลังจะเป่าคือปัญญานนท์ตอนนี้
ไม่
เปิดไมค์แล้วเป่าได้เลยนะปัญญานนท์
ขอฝึกแป๊บหนึ่งครูไม่ได้เป่านานละ
โอ้เสียงแตกหนุ่มแล้วปัญญานนท์ เสียงใหญ่จังเลย อ้าว36คนเมื่อกี้37มาเหลือ36อีกแล้ว แต่เรียนเมื่อกี้ภาษาไทยก็ประมาณเนี้ย30กว่าคนไม่ถึง40สงสัยวันนี้อาจจะติดธุระกันอยู่ หรือไม่ก็โทรศัพท์พ่อแม่อาจจะเอาไปใช้งานอยู่ เนาะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะคุณครูรอแล้วเนี่ยคุณครูธงไทยมารอแล้ว เดี๋ยวเรา เริ่มเรียนกันเลย เอาวันนี้เราเรียนเรื่ององค์ประกอบดนตรีนะลูกเตรียมใบงานมาเลย อยู่หน้า แรก ของใบงานนะครับใบงาน ทีนี้วิธีการส่ง ใบงานหรืองานที่ครูให้ทำนะลูก เดี๋ยวส่งมือต่อมือเนาะไม่ต้องส่งเข้าไปในไลน์นะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ เนาะเดี๋ยว เราเริ่มเรียนกันนะครับ โอเคเชิญครูครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่ององค์ประกอบของดนตรีนะ ดูใบงานควบคู่ไปด้วย หน้าต่อไปเลย ดนตรีนะครับ องค์ประกอบของดนตรีจะมีหลายประเภท เดี๋ยวเราก็ค่อยเรียนไปทีละเรื่องนะ เรื่องแรกคือจังหวะ องค์ประกอบของดนตรีนะ มีจังหวะ เขาบอกว่าจังหวะในเพลงเป็นส่วนย่อยของทำนองเพลง ซึ่งแบ่งเป็นระยะเท่าๆกันและมีความสม่ำเสมอ จังหวะเป็นสิ่งที่กำหนดความช้า ความเร็วของบทเพลง ซึ่งจังหวะเนี่ยแบ่งออกเป็น3แบบดังนี้ 1 จังหวะหรือจังหวะสามัญนะ จังหวะพื้นฐานหรือจังหวะสามัญคือ จังหวะที่ใช้ยึดเป็นหลัก ในการขับร้องหรือบรรเลง ซึ่งกำหนดเป็นอัตราความช้าหรือเร็วของจังหวะ อันนี้คือจังหวะสามัญ ต่อไปจังหวะชิง จังหวะชิง เป็นการใช้ชิงเป็นเครื่องกำกับจังหวะ เสียงชิงเป็นจังหวะยก เสียงฉับเป็นจังหวะตก จังหวะชิงเนี่ยจะมีอยู่สามเขาจะเรียกว่ามีจังหวะชิงจะมีสามอัตราจังหวะ จะมีสามชั้น สองชั้น แล้วก็ชั้นเดียวนะ อันนี้คือจังหวะชิงนะ มีสามอัตราจังหวะ เขาเรียกอัตราจังหวะนะ มีสามชั้น สองชั้น แล้วก็ชั้นเดียว ที่เห็นในรูปเนี่ย คือจังหวะชิงนะสามชั้น สองชั้น ชั้นเดียว จะมีความห่างกัน เรากำหนดเนี่ยสีเหลือง เห็นสีเหลืองไหม สีเหลืองเรากำหนดให้เป็นหนึ่งนะ สมมติ เห็นสีเหลืองกันไหม เห็นตารางนั้นไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ตารางอันนี้คือห้องนะ อันนี้คือห้อง ชิง ชิงก็คือแทนชิงเลย ชิงกระฉับ เห็นไหม สีเหลืองคือหนึ่ง ชิงคือสีเขียวคือสอง มันจะเป็นงี้ หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ อันนี้ของสามชั้นนะ สามชั้นมันจะเป็นงี้ หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ อันนี้สามชั้น ลองเปิดเสียงฟังได้ครับ ไม่ได้ยินเสียงเลย ครับ คุณหนุ่มครับ ไม่ได้ยินเสียงครับ
เอาใหม่ขออีกเที่ยวหนึง
อันนี้เสียงระนาดนะอันนี้ มันจะเป็นงี้ฟังควบคู่ไปด้วย ได้ยินเสียงชิงนะ อ่านไปที่สองชั้นเลยก็ได้ ต่อไปสองชั้นนะ สองชั้นเหมือนเดิมนะครับสีเหลืองคือหนึ่งนะ สีเขียวคือสองมันจะเป็นงี้ ชิงฉับ ชิงฉับ มันจะถี่กว่าสามชั้นตอนแรกสามชั้นเป็นงี้ ชิง มันเป็นงี้หนึ่งชิงหนึ่งฉับหนึ่งชิงหนึ่งฉับสองชั้นมันจะถี่ขึ้นมามันจะเป็น ชิงฉับ ชิงฉับอย่างนี้ ลองฟังเสียงดู ต่อไปชั้นเดียวแล้ว ชั้นเดียวก็จะถี่กว่าสามชั้นกับสองชั้นอีก ตอนแรกสองชั้นเป็นงี้ ชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับต่อไปชั้นเดียวเป็นงี้ ชิงฉับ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 มันจะถี่กว่าสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวลองฟังเพลงดูครับ
อ๋อแบบมันจะเร็วขึ้นเป็นเท่าตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงจริงจริง จริง อืม อันนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
ครับ อันนี้
ลำพัดนะอะไรนะ ที่เราใช้ลำกันนะ
จีน ใช่
โอเคต่อ มีใครสงสัยไหมลูกเมื่อกี้นี้ สามชั้นสองชั้นชั้นเดียว ไม่มีเนาะเอาต่อไป
ต่อไปครับเป็นจังหวะหน้าทับ จังหวะหน้าทับคือการใช้เครื่องหนังเป็นเครื่องกำกับจังหวะหน้าทับ เช่นกลองแขกโทนลำนาจังหวะหน้าทับเนี่ยคือจะใช้เฉพาะที่เป็นเครื่องหนังหรือเป็นพวกกลอง ทั้งหมดเลยเวลากลองที่เขาตีกันเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า หน้าทับ ซึ่งแต่ละอย่างก็จะแต่กลองแต่ละอย่างแต่ละประเภทเนี่ย มันจะตีไม่เหมือนกันซึ่งเขาเรียกว่าหน้าทับหน้าทับอะไรเงี้ย นี่คือจังหวะหน้าทับนะครับเป็นเฉพาะกลอง ต่อไปครับ อันนี้คือ หน้าทับของกลองแขก3ชั้น ต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะอันเนี้ยคือหน้าทับ อันนี้คือจังหวะหน้าทับ มี3ชั้น2ชั้นชั้นเดียวเหมือนกัน ต่อไปเลยครับ ต่อไปทำนอง ทำนองคือเสียงที่มีระดับสูงต่ำสั้นยาว ที่นำมาผสมผสานกันให้สอดคล้องกันกับจังหวะของเพลง ทำนองเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้ฟังสามารถจดจำเพลงและเข้าใจเพลงมากขึ้น ทำนองก็คือ เพลงนั่นแหละครับคือเพลงที่เหมือนโน้ตอะไรเงี้ยโน้ตที่เรียงกันเป็นเพลงเป็นเพลงเช่นเพลงชาติอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือทำนอง ต่อไปครับเสียงเสียงคือสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยหู เสียงเกิดจากการสั่นสะท้อนของแหล่งกำเนิดเสียง เสียงเปลี่ยนแปลงได้เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงมีการสั่นที่แตกต่างกันอันนี้เสียงน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ต่อไปเลยครับ การประสานเสียง การประสานเสียงคือการเกิดเสียงพร้อมกันสองเสียงขึ้นไปตามลีลาของเพลงไม่ว่าจะเป็นการขับร้องหรือการบรรเลงการประสานเสียงนี้มีประสานทั้ง เครื่องดนตรี และการประสานเสียงทั้งในเรื่องการขับร้อง อันนี้ก็แล้วแต่ผู้บรรเลงหรือผู้ร้องเป็นกลเม็ดเป็นลูกเล่นในการ บรรเลงหรือการร้องกับการประสานเสียง พื้นผิวของเสียง ลักษณะแนวเสียงต่างๆในเพลง ทั้งเสียงที่เกิดขึ้นในแนวตั้งแนวนอนตามหลักของดนตรีไทยครับ ต่อไป คีตลักษณ์ลักษณะหรือรูปแบบโครงสร้างของเพลงที่กำหนดขึ้นโดยผู้ประพันธ์เพลงครับ คีตลักษณ์นี่ก็ เกี่ยวกับการขับร้องด้วย อันนี้เดี๋ยวต่อไปอันนี้ก็วันนี้ก็หมดแล้วองค์ประกอบมีแค่นี้ มีนิดหน่อย อันนี้เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงที่เกี่ยวกับในใบงานนะ ลองดูในใบงานหยิบใบงานขึ้นมาดูอันนี้เป็นเพลงที่ลองฟังดูแล้วก็ทำในใบงานได้เลยนะอันนี้ ดูในใบงานด้วยนะ อันนี้เพลงเดียวกันในใบงานเลยนะ ฟังไปทำไปก็ได้ ตอบคำถามในใบงานด้วย
อย่าลืมจับอัตราจังหวะด้วยนะลูกข้อหนึ่ง
หนูจับเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมาก
มันไหลจอกโคร จอกโครมันดังจอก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 โครโคร
ยังไงได้ไหมลูก เดี๋ยวย้อนขึ้นไปดูนี่ดีกว่าอัตราจังหวะ รู้ว่าต้องมีคนเข้าใจผิด หรือไม่ก็ยัง ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับนี่ครับอัตราจังหวะ4 3 2แล้วก็ชั้นเดียวครับ ดูนะให้ฟังนะ เดี๋ยวครูโป๊กให้ฟังเที่ยวนึงเนาะ
ครับ
อันนี้ไล่จากช้าไปหาเร็วสุดนะครับ ตรงกลางเลยดีกว่า
หนึ่ง ชิง หนึ่ง ฉับ อันนี้เสียงชิงมันน่าจะเบาอะพี่
ใช่ใช่ อันนี้ไม่น่าจะใช่เนาะ ไม่น่าจะใช่เพลงที่หนูฟังเมื่อกี้เนาะลองดูลองต่อไป เห็นไหมมันจับจังหวะฉิงนะครับ นี่เหลือให้2ตัวเลือกแล้วนะ2ชั้นกับชั้นเดียวนะครับ โอเค ชิง ชับ โอเคดูต่อไปชั้นเดียว โอเค จบ เรื่ององค์ประกอบดนตรี มีใครไม่สงสัยข้อไหนไหมลูก เอ้ยมีสงสัยไหมลูก ไม่มีเนาะโอเคใส่หัวนะ น้ำขิงอ่ะเพิ่งมาไม่ใช่เหรอลูก
ค่ะ
สงสัยข้อไหนไหมลูกในใบงานนะครับ
ไม่ ไม่ค่ะ
มีอยู่แค่5ข้อโอเค ข้อหนึ่งก็ถามว่าเพลงนี้ มีอัตราจังหวะเท่าใด เขียนตอบลงไปเลย นะไม่ต้องลอกกันนะไม่ต้องเอามาโชว์หน้ากล้องให้เพื่อนดูนะไม่ต้อง นักเรียนฟังทำนองเพลงนี้แล้วรู้สึกอย่างไร นะเอาความรู้สึกของหนูเองเลยนะตอบยังไงก็ไม่ผิดนอกจากหนูตอบว่าคึก นะรู้สึกว่าอยากจะมีเรื่องใช่ไหมฟังเหมือนกับฟังบัวลอยใช่ไหม ฟังแล้วก็ อยากจะมี <laughs> อยากจะลุกขึ้นเต้นใช่ไหม เดี๋ยวดูฟังให้ดีนะครับต่อไปความหมายของเพลงเกี่ยวกับอะไรเมื่อกี้ฟังแล้ว นะหรือถ้าฟังไม่ทันก็หนูก็อ่านตามท่อนที่หนึ่งท่อนที่สอง นะ เขาไปไหนทำอะไร รู้สึกอย่างไร นะเขียนเยอะๆเนาะ เขียนลงไปเยอะคะแนนก็จะได้เยอะๆตามนะ ต่อไปเสียงของผู้ขับร้องเป็นยังไง เสียงเล็กเสียงใหญ่ เสียงเพราะเสียงไม่เพราะ เขียนเยอะๆต่อไปนักเรียนคิดว่าการเรียนเรื่ององค์ประกอบดนตรีเนี่ย มีคนเป่าแล้ววายุยังไม่ต้องเป่า นะการเรียนเรื่ององค์ประกอบของดนตรีมีความสำคัญอย่างไร เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ง่ายๆบางคนไม่รู้เลย ฟังเพลงอย่างเดียวสนุกสนานร้องตามทำ TikTok อัดคลิปตามแต่ไม่รู้ว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ